คลิปคุณดังเนอะ
เฮ้ยจริงป่ะ
จริงมีแต่คน cover เยอะมากเลยอะคือปกติเนี่ยเอาเรื่องนี้ก่อนคุณเป็นคนที่เดินขาโก่งอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่เดินน่ะปกติแต่จะเราจะชอบใส่
อืม
feel แบบกางเกงแบบ
โหลดโหลดอ่ะฮะ
อ่าเหมือนเมืองนอกอะไรเงี้ยที่มันพวกวัยรุ่นอเมริกาอะไรเงี้ย
อืม
ใส่มันจะเป็น feel แบบโหลดๆหน่อยแต่นี้โหลดไม่ได้เฮียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอยออก
ใช่
ไม่ได้ใส่กางเกงในมา
เนี่ยหนักหนักทีมงานกูไปดูดเสียงอีก
เออผมก็จะโหลดๆใช่ป่ะ มันก็จะเป็น feel แบบ
อ่า
เลยเข่าหน่อยแล้วก็ feel ประมาณเนี้ยใส่เสื้อ
อืม
oversize อะไรอย่างงี้แล้วก็เดินเดินปกติแหละ
และอีก prop หนึ่งก็คือกระเป๋า
อืมกระเป๋ากระเป๋า
กระเป๋าต้องต้องเป็นกระเป๋าก็คือแค่เนี้ยถือแค่เนี้ย
อ่า ใช่
ใหญ่กว่านี้ไม่ได้
ไม่ได้มันรุงรัง
อ่าพูดถึงคลิป cover เนี่ยคุณชอบคลิปไหนสุดผมว่าคุณต้องมีชอบแบบมีชอบ
ไม่ ชอบทุกคลิปที่มันเป็น
อืม
feel ที่แบบเหมือนอะไม่ได้เหมือนหรอกแต่คือมันมันแบบมันเอารายละเอียดของเราอะมาใส่
อืม ครับก็ไม่ได้คิดว่าที่เขาทำเนี่ยเพราะเขาล้อเลียน
ไม่ไม่ไม่
อืมคิดว่าชื่นชอบ
ใช่
อืมแล้วผมก็เป็นอย่างนั้นนะที่ที่ล้อเลียน ที่